Hi Hi ค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าบริษัท ISA Broker คือบริษัทอะไร วันนี้มาทำความรู้จักกับบริษัทนายหน้าประกันวินาศภัยกันค่ะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าคุณได้ทำความรู้จักกับบริษัทเราแล้ว คุณจะได้เบี้ยประกันรถยนต์ที่ถูกที่สุดจากบริษัทชั้นนำและได้ประกันโรคร้ายแรงที่คุ้มครองถึง 50 โรคร้ายแรง รวมถึงประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่ไม่ต้องสำรองจ่าย แค่บอกไปใครจะเชื่อ งั้นลองมาฟังจุดเริ่มต้นของบริษัทกันค่ะ ISA Broker ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ 2552 ดำเนินธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยมากกว่า 15 ปี มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้ในระบบคปภ และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ 3 ไฮไลท์หลัก ประกันรถยนต์ ประกันโรคร้ายแรง และประกันสุขภาพเหมาจ่ายกันค่ะสำหรับประกันรถยนต์นะคะ เราจับมือกับบริษัทชั้นนำกว่า 10 แห่ง ลูกค้าเลือกได้ตามงบและตามสไตล์เลยค่ะ จ่ายเบี้ยตรงเข้าบริษัทประกัน 100%สบายใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างเบี้ยประกันที่ท็อปที่สุดของประกันชั้น 1 กันค่ะ ประกันชั้น 1 ซ่อมศูนย์สำหรับรถ 2-5 ปี ฮอตสุดนะคะก็จะเป็นตัว Honda City จากบริษัทวิริยะประกันภัยและอินทราประกันภัยค่ะ และก็มี Isuzu 4 ประตูด้วยนะคะ จากวิริยะเช่นกันค่ะ เบี้ยทั้งหมดนะคะ ไม่มีdeduct หรือไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกทั้งหมดเลยค่ะ และฮอตสุดนะคะสำหรับซ่อมอู่เราก็มีค่ะ อย่าง Honda Civic จากบริษัทกรุงเทพประกันภัย Toyota Yaris จาก LMG และคุ้มภัยโตเกียวมารีนค่ะ จุดเด่นของโบรกเรานะคะ จ่ายเบี้ยตรงเข้าบริษัทประกันภัย 100%สบายใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ มีแผนให้เลือกทั้งซ่อมอู่ ซ่อมศูนย์ ครอบคลุมทุกช่วงอายุรถ และสำหรับลูกค้าเก่าวิริยะนะคะ รับส่วนลดเพิ่ม 13%นอกเหนือจากประวัติดี และยังสามารถผ่อนผ่านบัตรเครดิต 0%ได้สูงสุดถึง 10 งวดเลยค่ะ เบี้ยที่ถูกและคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดนะคะทุกคน ในส่วนของประกันโรคร้ายแรงเราก็มีมานำเสนอค่ะ คุ้มครองโรค 50 โรคร้ายแรง ตั้งแต่โรคหัวใจ อัมพาต มะเร็ง จนถึงอัลไซเมอร์เลยค่ะทุกคน เบี้ยคงที่ตลอดสัญญาไม่ปรับขึ้นตามเรทอายุ เบี้ยไม่จ่ายทิ้ง มีมูลค่าเงินสดสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณด้วยค่ะ และเรานะคะยังสามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้ค่ะ จะ 10 ปีหรือ 20 ปีเลือกได้เลยค่ะ ลองมาดูตัวอย่างเบี้ยประกันรายปีกันค่ะ ของเพศหญิงและเพศชายทุนประกัน 1 ล้านบาท เบี้ยเท่าไหร่มาดูเลยค่ะ เพศหญิงอายุ 40 ปี เบี้ย 11,392 บาท เพศชายอายุ 40 ปี เบี้ย 12,754 บาท
และยังมีเบี้ยประกันสำหรับคนอายุ 45 และ 50 ด้วยค่ะ
สมัครตอนนี้แถมฟรีประกันอุบัติเหตุ ฟรีค่ารักษาพยาบาลกรณีเกิดอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุดถึง 5,000 บาทต่อครั้งเลยค่ะ พูดในส่วนของประกันโรคร้ายแรงกันไปแล้วนะคะ เราลองมาดูประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ V Better Care จากวิริยะประกันภัยกันบ้างค่ะ V Better Care สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ 15 วันจนถึง 65 ปีเลยค่ะ แถมเป็นประกันที่ไม่มีโคเพย์ด้วยนะคะ จุดเด่นคือเราไม่ต้องสำรองจ่ายเมื่อเข้าโรงพยาบาลในเครือถึง 500 แห่งทั่วประเทศไทย และยังสามารถต่ออายุได้จนถึง 100 ปีเลยค่ะ แต่จะมีเงื่อนไขนะคะสำหรับผู้เอาประกันภัยอายุไม่เกิน 60 ปี สามารถต่ออายุได้จนถึง 100 ปีค่ะ ส่วนผู้เอาประกันภัยอายุ 7-65 ปี สามารถต่ออายุได้จนถึง 80 ปีค่ะ มีความคุ้มครองเหมาจ่ายต่อปีสูงสุดถึง 770,000 บาท และคุ้มครองห้องผู้ป่วยสูงสุดถึง 4,500 บาทต่อวันเลยค่ะ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 25,000 บาท และไม่ปฏิเสธการต่ออายุแม้เคยมีเคลม และที่สำคัญไม่เคลมเท่ากับมีเงินคืน สมัครกับเราตอนนี้แถมฟรีประกันอุบัติเหตุเช่นกันค่ะ ฟรีค่ารักษาพยาบาล คุ้มครอง 3,000 บาทต่อครั้ง สูงสุด 30 ครั้งต่อปีเลยค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ ISA Broker คือตัวจริงเรื่องประกัน มีบริษัทให้เลือกหลากหลาย ในส่วนของแผนรถยนต์ก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกทุกตัว แผนโรคร้ายแรงเบี้ยไม่จ่ายทิ้งเพราะมีมูลค่าเงินสดสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณ และสุดท้ายแผนสุขภาพเหมาจ่ายก็ไม่ต้องสำรองจ่าย แถมลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย หากสนใจสามารถสแกน QR Code มาได้เลยค่ะ เราจะช่วยหาเบี้ยที่ถูกที่สุดและคุ้มที่สุดให้ หรืออยากจะมาเยี่ยมชมบริษัทเราก็ได้นะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่คอนโดเดอะทริลิโอบางอ้อ ติด MRT สายสีน้ำเงิน ลงทางออก 3 ก็เจอเลยค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในการทำงานกันค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ